ยากเนาะ เป็นอะไรเนาะ ยากเนาะ ยากนะปู่นะ ปู่นะ มื้อนี้บ่หลายนะปู่นะ มื้อนี้บ่หลาย บ่หลาย มื้อนี้นะ เออ เฮ้ย เป็นอะไรที่จุดยากแท้เนาะ เอ้ย อ่ะ ตำแก้วปู่ ตำแก้ว ตำแก้ว เอ้ย บ่ใหม่กระช่างนะปู่นะ เด้อ มื้อนี้เด้อ ลูกมาขอเด้อปู่เอ้ย มื้อนี้มาขอ มื้อนี้มันบ่หลายเด้ มื้อนี้มันบ่หลาย มีแนวมาให้แก้อยู่ดอกปู่นะ ว่าให้มีแนวมาให้แก้อยู่บ่หลาย แต่ว่าคันหมานนี่ ได้หลาย มื้อนี้ปู่ได้หลาย ได้หลาย ได้ ปู่ได้ ได้ ได้ ตำ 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 เดี๋ยวถ้าสมมุติว่าหลายกว่านี้มื้อแลงเด้อปู่เด้อ น้ำบ่ต้อง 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 บ่มีหลายแล้ว มื้อแลงเด้อปู่เด้อ คันมันหมานเด้อ เว้ย อยากได้หยังบอกเด้อ บอกเด้อ สาธุ